สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ เออ วันนี้มีรถใหม่ๆมาเยอะแยะเลยพี่น้อง เอา โอ้หนอมานี่ แบบนั้นตัว เอ๊ะ ตั้งแรงมันได้ดมเนาะ จะได้เธอ วันนี้รถบริษัทเหลือสองคันนี่เลยครับ โอ้ไปทำไม ไปทำไมทางโน้น โอ้อาลือ ซีรีส์ขาวก็เอาไปเข้าศูนย์ครับ เช็คระบบก่อนเพราะว่าน่าจะควันขาวๆแล้ว <laughs> ก็เลยสองหนอนี่แหละครับนี่รถบริษัท นอกนั้นรถมาใหม่เยอะเลยวันนี้ น่าจะเจ็ดแปดคันครับเดี๋ยวมารอชมกัน ว่าจะเจอรถใครบ้างนะครับ วันนี้ก็ยังขับแมคโครโดยเสียเต้ยครับแต่ แม่บ้านไม่มาครับ แม่บ้านน่าจะ ไปไหนอ่ะ ขายของหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเครด เครด น้องมานี่ ผมไปเกียร์หยังวะนี่ น่าจะเกียร์สองครับ มองหน่วยคลิปมันไปไหนนี่ไอ้นี่รองเท้าก็ไม่ใส่ครับ เออ ไอ้หิงก็ วิ่งหินคลุกครับแล้วก็รอทำสีประสาน ก็เลยเหลืออยู่สองหน่อครับรถบริษัท ซ่อมด้วยหนึ่งคัน แล้วก็เสียหกมามาช่วยครับ เอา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  ถอย จะเอเสียหกมาแล้วครับท่าน <laughs> แน่โอ้แต่ละคันนี่แม่ แบบไหนนี่ ไม่รู้เท่าแก่ขับเองหรือเปล่านี่ เสียหกครับเสียหก เอา เอียวเอียว เอ๊ะมาร์คไฟนี่ไม่รู้ว่าได้โซ่มาหรือยังครับ เอาไอ้คริสมันเอามาร์คไฟไปไหนวะนั่น รีบไปเลย ไปเลยหัวหน้า ฮะ ไม่มีลื่นเลยอ่ะ <laughs> เอ๊ คันนี้ครับที่ดำมันล่วงครับ ว้าว คันนี้ที่ดำล่วงครับก็เลย น่าจะว่างงานครับเสียหก โอ้ด้วยคลิป เออมันมีงานทำครับมันไปเอาไมโครมาทำอะไร ไมโครขาเดียว น่าจะยังไม่เอาโซ่มาครับเมื่อวานเอาไปใส่เอาไปทำอยู่ โอ้ยจะเอาเดินมาทำไมลูกเป๊ะ เอามาใส่โซ่นี่หรือเปล่าวะ ดูหกล้อกันต่อครับ เลย จานเวียงครับ แล้วก็ตามมาด้วยเสียนิด ความพยายามครับเดินมาเกือบถึงแล้ว เอ้าจะเดินไปไหน โอ้ ดูมันดันไปดิ เอาไปไหนเอามาช่วยตัก โอ้ตักคันเดียวก็ทัน เจ โอ แปด ซี ครับคันนี้ โอ้สีเขียวครับ ไม่กล้าไม่กล้า อ่าว่าว่า เออ โอ้โอ้ ไหนจ๊ะ เดินน้ำมาก่อนลูกพี่ ไม่ยอมครับ เจ็ด อี ครับคันนี้ ยี่ด้วยคริสมาใส่ดิน โอเคครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนครับผมสวัสดีครับ